สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้หมอชาติมีเรื่องมาคุยกับพี่น้องอสมเกี่ยวกับสิทธิ์อสม พอเห็นจากที่พูดคุยคอมเมนต์ต่างๆใต้คลิป แล้วเห็นว่า บางท่านไปโรงพยาบาลแล้วยังเสียเงิน รับยาฉีดเบาหวานแล้วก็ยังเสียเงิน ไปนอนโรงพยาบาลก็ยังเสียเงิน นะครับ มันคืออะไรกันแน่นะวันนี้เราจะมาคุยมาชวนพี่น้องอสมนะครับชวนคิดชวนคุยแล้วก็ชวนตรวจสอบสิทธิ์นะครับจะดูว่า พี่น้องอสมนะครับแต่ละท่านเนี่ยมีสิทธิ์อสมจริงหรือเปล่านะครับสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลตาม หลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ สิทธิ์ของอสมก่อนนะครับสำหรับอสมที่ มีสิทธิ์เบิกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคู่สมรส ที่เป็นข้าราชการหรือว่าเป็นมีบุตรเป็นข้าราชการนะครับอสมผู้นั้นก็จะมีสิทธิ์เบิกได้นะครับใช้สิทธิ์เบิกได้ก่อนนะครับ แล้วก็ จึงจะมาเป็นสิทธิ์อสมนะครับซึ่งปกติแล้วท่านก็จะไปโรงพยาบาลแล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับ ยกเว้นท่านมาที่รพสต.ท่านก็จะ ได้รับใบเสร็จรับเงินนะครับเอาไปเบิกที่ต้นสังกัดนะครับ สิทธิ์อสมประเภทที่2ก็จะเป็นผู้ประกันตนนะครับสิทธิ์อสม นะฮะอสมที่ทำงานโรงงานก็จะมีสิทธิ์ผู้ประกันตนดังนั้นก็จะ ใช้สิทธิ์ผู้ประกันตนก่อนนะครับ แล้วก็เราจะเช็คสิทธิ์ของอสมได้ยังไงนะครับ เราเช็คสิทธิ์ได้มี3ช่องทางด้วยกันนะครับเช็คออนไลน์เลยนะครับพี่น้องอสมครับ ช่องทางแรกแอปพลิเคชันสปสช.นะครับ ในระบบ Android หรือ iOS ท่านก็โหลดเข้าเครื่องเลยนะครับ ไปที่ Play Store หรือ App Store นะครับ จากนั้นท่านก็คลิก นะครับสปสช.นะครับค้นหาสปสช.คลิกตรวจสอบสิทธิ์หลักประกัน ตรวจสอบสิทธิ์บุคคลทั่วไป นะครับใส่เลขประจำตัวประชาชน13หลักวันเดือนปีเกิด ใส่ตัวอักษรที่เห็นในภาพนะครับแล้วก็กดตกลง ระบบก็จะแสดงผลสิทธิ์นะครับว่าอสมที่เรากำลังค้นหาหรือว่าตัวท่านเองนั่นแหละครับว่าจะมีสิทธิ์อสมจริงหรือไม่ยังไง นะครับ มาดู วิธีตรวจสอบวิธีที่2นะครับ Line Official นะครับ Line Official เราก็ไปที่แอปพลิเคชัน Line นะครับเพิ่มเพื่อนใน Line ID นะครับโดยพิมพ์ @nhso นะครับพิมพ์ @nhso แล้วกดเพิ่มเพื่อน พอกดเพิ่มเพื่อนไปแล้วนะครับ ให้กดตรวจสอบสิทธิ์นะครับจากนั้นก็ จะเข้าไปที่หน้าต่างเช็คสิทธิ์นะครับใส่เลขบัตรประชาชน13หลักวันเดือนปีเกิดระบุอักษรในภาพแล้วก็กดตกลง นะครับ ก็จะมีกล่องมาให้เห็นว่าแสดงกล่องแสดงผลว่า ท่านเป็น สิทธิ์อสมหรือไม่นะครับเป็นสิทธิ์อสมหรือไม่ นะครับ วิธีที่3คือตรวจสอบทางเว็บไซต์ นะครับเว็บไซต์สปสช.พิมพ์คำว่า www.nhso.go.th นะครับ กดเมนูประชาชน จากนั้นเลือกตรวจสอบสิทธิ์หลักประกันสุขภาพ ใส่เลขบัตรประชาชน13หลัก วันเดือนปีเกิดระบุอักษรในภาพแล้วก็กดตกลงนะครับระบบก็จะมีกล่องข้อความมาให้ท่าน รายงานสิทธิ์ว่า ท่านเป็นสิทธิ์อสมหรือไม่นะครับถ้าท่านเป็นสิทธิ์อสมนะครับระบบก็จะขึ้นเลยนะครับว่า สิทธิ์หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าประเภทอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน นะครับท่านก็เป็นอสมโดยสมบูรณ์นะครับเวลาท่านเข้ารับการรักษาที่หน่วยบริการนะครับหรือโรงพยาบาลของรัฐท่านก็จะ เป็นสิทธิ์อสมที่จะไม่ต้องชำระค่าบริการนะครับรวมไปถึงเวลานอนโรงพยาบาลนะครับค่าห้องพิเศษค่าอาหารพิเศษท่านก็จะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะครับ คราวนี้ถ้าสิทธิ์ ไม่เป็นไปตามที่ ท่านเป็นอสมในปัจจุบันนะครับเช่นสิทธิ์ท่านอาจจะเป็น UC 30 บาทที่จะต้องเสีย30 บาทนี่ครับท่านจะทำอย่างไรนะครับ แนะนำเลยนะครับให้ท่านแจ้งรพสตต้นสังกัดของท่านนะครับซึ่ง ท่านผอ.รพสตนะครับท่านก็จะเป็นนายทะเบียนของตำบลนะครับให้ท่านผอ.รพสตนะครับแก้ไข สิทธิ์ของท่านให้ตรงกับความเป็นจริงนะครับจากนั้น นะครับ ระบบข้อมูลก็จะประมวลผลและก็ท่านก็จะมีสิทธิ์เวลาเข้ารับบริการที่หน่วยบริการหรือว่าโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งนะครับท่านก็จะมีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าประเภทอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านครับ พี่น้องอสมทุกท่านครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านจะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสม ที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไป และถ้าพี่น้องอสมอยากให้หมอชาติมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะครับก็ให้ท่านเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและเป็นกำลังใจมาโดยตลอดขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ